หยุดยาวไปหลายวันเอ้ยหลายเดือนนะคะ วันนี้แม่บิ๊กแล้วก็เคนโตะคุงแล้วก็พี่โบจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวใช่ไหมลูก ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม เออ วันนี้นะเราก็จะไปรับเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ ชื่อคามินนะ
เป็นเทนเหมือนกัน
เบนเทน คามินกับเบนเทนที่ลาดกระบัง ไปกันเลยค่ะ
ค่ะพอเรามาถึงจุดซื้อตั๋วนะคะ แม่บีก็พาเด็กๆมาซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะถามว่าเราฉีดวัคซีนมาหรือยัง คนไหนถ้ายังไม่ได้ฉีดนะคะ ก็จะจ่ายค่าเข้าผู้ใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ แต่ถ้าคนไหนที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะหนึ่งเข็มสองเข็มก็จะได้ส่วนลดนะคะ เหลือคนละเจ็ดสิบห้าบาท ส่วนน้องเบบีสองคนนี้ฟรี เด็กๆตื่นเต้นไหมครับ เด็กๆไปสเปรย์ฉีดฉีดแอลกอฮอล์ก่อนเลยครับ ก่อนที่จะเข้าไปในสวนสัตว์เด็กๆต้องสเปรย์มือก่อนนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะลูก ตรงนี้จะเป็นจุดรอรถบริการเที่ยวชมสวนสัตว์นะคะ ด้านบนก็จะเป็น Building Top นะ ตรงระหว่างรอตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่นะ นี่นะคะเป็น แผนที่เที่ยวชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนาะ ก็จะมีบริการรถกอล์ฟ จุดขึ้นลงมีรถพ่วงมี ประชาสัมพันธ์ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีนะทุกคน ตรงนี้ก็มีสวนสัตว์ด้วยใช่ไหมลูก อุ้ย งูตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ อุ้ยมันมากลัวมากเลยนะนี่
ไม่ต้องไม่มี
อุ้ยมีจระเข้ปลอมด้วย มันคือตัวอะไรน่ะลูก
แม่นยักษ์
โอ้โห มันเดินอย่างนั้นเหรอ
ปากแหลมมาก
เฮ้ยตะยานเถอะสู ไม่ต้องหนีหรอกลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันมันใช่แม่นมันใช่แม่นเหรอพี่โม โอ้โห มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย เต่ายักษ์ เอาเต่าปลอมเหรอ
เต่ามีแต่เต่าปลอม
โอ้นึกว่าเต่าจริง
จริงไม่มีแต่ตัวนี้คือตัวอะไรวะ
นี่ไงเต่า แม่ตัวแดงที่มันดุมากเลย
คาปิบาร่าคือ
บาร่าคืออะไรอ่ะ
คาปิบาร่า
อันนี้อย่าวิ่งลูกเดี๋ยวล้ม
นี่
จากคาบิบาร่า
คาปิบาร่าเนี่ยเป็นสัตว์ฟันแทะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เป็นสายพันธุ์ใกล้ชิดกับหนูตะเภา โอ้แต่ตัวมันใหญ่มากเลยนะ
แล้วมันวิ่งหนีมันน่า
มันมีขนยาวหยาบสีน้ำตาลอ่อนนะคะ แต่แต่พันธุ์นี้ไม่มีหางนะทุกคน นี่พูดง่ายๆว่าคือหนูยักษ์นี่เอง ชูนิ้วให้เพื่อนๆหน่อย ชูนิ้วให้เพื่อนๆหน่อย เด็กๆ ตรงนี้จะเป็นม้าลายเบอร์เซลนะคะ อายุเฉลี่ยของมันจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะคะ แล้วก็ จะออกลูกครั้งละหนึ่งหนึ่งตัวนะ โอ้โห แต่ว่ามันตั้งท้องนานมากเลยนะคะ ตั้งท้องทีนึงนี่ สามร้อยหกสิบห้า วันหนึ่งปีเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ผู้พันเคนโตะจะไปไหนครับ ดู ไม่แน่ใจ ตรงนี้ก็จะมีรถบัสนะคะ มารับมาส่งจอดเป็นระยะระยะนะคะเราก็ไม่ต้องเดินไกลมาก อันนี้จะเป็นเขตหมีนะคะ หมีแพนด้าเหรอคะลูก เขต เป็นเขตหมีนะคะทุกคน ไปเราไปกันต่อเลยเด็กๆ สถานีรถพ่วงยีราฟนะคะ นี่เป็นเขตเสือนะคะ
ป้าดูมันกินฝุ่นด้วย
มังกี้กระรอกมังกี้น่ารักจังเลยค่ะ นี่ทำไมเธอน่ารักอย่างนี้นะอยากเอาไปเลี้ยงที่บ้านจังเลยอ่ะ Monkey baby มังโก้ Guys, are you ready?
Yeah.
พูดดังๆ Are you ready?
Yeah.
ชูสองนิ้วให้เพื่อนๆหน่อยหันหน้ามา Yeah, go go.
แล้วอันนี้
มีเรนโบว์ด้วย ด้วยนะคะ ในสวนสัตว์มีบักหุ่งด้วยค่ะ อืม อันนี้จะเป็นโซน ช้าง เอเชียนะคะ บริเวณนี้ก็มีช้างอยู่ หนึ่งตัวสองตัวสามตัว นี่คือจอยแท้ ทำไมมังกี้ผอมจัง ไม่ไม่ไม่ทำไมช้างตัวนี้ผอมจังเลยอ่ะ